ครับให้ทุกท่านชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปฮานอยนะครับ 27 ธันวานะครับ ใครยังไม่กดถูกใจคลิปนะครับกดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับ ก็เทียบผลเฉพาะกิจนะครับ พิเศษนะครับ ปกติแล้วก็ VIP นะครับ หนึ่งหลักร้อยนะครับ4 5นะครับ เห็นฮานอยนะครับ78นะครับ ก็กดติดตามดูแนวพาเพลินด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปและทางต่างทางช่องนะครับ แล้วกดถูกใจคลิปด้วยนะครับคลิปไหนของทางช่องนะครับกดถูกใจคลิปนั้นด้วยนะครับ คลิปทุกคลิปของทางช่องนะครับเทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ แล้วก็71นะครับ73นะครับ74นะครับ75นะครับ แล้วก็76นะครับ80นะครับ82นะครับ84นะครับ85นะครับ แล้วก็86นะครับ ก็คลิปของทางช่องเทียบผลดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ก็ถ้าโฆษณาขึ้นมานะครับก็รบกวนนะครับอย่ากดปิดอย่ากดข้ามโฆษณานะครับก็ดูโฆษณาให้กันด้วยนะครับ